คันนี้เอ่อ แอร์ไม่เย็นนะครับแอร์ไม่เย็นทั้งระบบนะครับพูดง่ายๆเวลาเปิด เอ ซี นะครับคอมแอร์ไม่ทำงานนะครับคอมแอร์ไม่ทำงานก็ไล่ตรวจเช็คดูแล้วว่าคอมคอมคอมไม่เอ่อคอมเสียคอมไม่มีแรงนะครับคอมคอมไม่มีแรงคอมไม่มีกำลังอัดนะครับอันนี้ก็ทำแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แอร์เย็นปกติแล้วนะครับผม แอร์เย็นปกติแล้วนะครับประเด็นมันไม่ใช่ว่าเอ่อทำแอร์อย่างเดียวแล้วมันจะจบนะครับมันมีปัจจัยอีกหลายๆอย่างอย่างเช่นเรื่องรอบเดินเบาอย่างเช่นเรื่องพัดลมนะครับอย่างเช่นพวกรีเลย์ต่างๆนะครับเรื่องระบายความร้อนเรื่องตัวปรับอุณหภูมิแอร์นะครับผม ตัวปรับอุณหภูมิแอร์ก็สำคัญนะครับทำไมรอบเครื่องจะเป็นอย่างงู้นทำไมรอบเครื่องจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เอ่อมาดู เอ่อความเย็นที่ลงได้นะครับดูนะครับเนี่ยความเย็นที่ลงได้ได้เจ็ดองศานะครับเจ็ดองศาขนาดเอ่อผมเปิดเอ่อตัวปรับอุณหภูมิแอร์นะครับเร่งไว้แค่เบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งไม่ได้เร่งว่าเบอร์สองเบอร์สามผมเอาเร่งไว้อยู่เบอร์สองนะครับพัดลมเบอร์สองนะครับตัวปรับอุณหภูมิก็ หมุนไว้กลางๆก็ได้เจ็ดองศานี่ก็ถือว่าเย็นแล้วนะครับเจ็ดองศานี่ถือว่าโอเคแล้วนะครับอันนี้ร้อนกระดาษแดดร้อนๆเลยนะครับสี่ สี่สิบสององศานะครับกลางแดดร้อนๆเลยนะครับความเย็น ก็เย็นแน่นอนนะครับรับประกันว่าความเย็นเย็นแน่นอนนะครับ อันนี้รายการที่ซ่อมไปนะครับให้ที่ให้ลูกค้าไปนะครับก็จะมีแผงแอร์นะครับแผงแอร์คอยร้อน คือรั่วนะครับ รับประกันรั่วล้านเปอร์เซ็นต์นะครับได้จุ่มน้ำดูแล้วเนี่ยคือน้ำมันคอมแอร์ที่มันรั่วนะครับเอ่อรั่วแล้วจะมีน้ำมันคอมแอร์ออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้นั่นคือรั่วแน่นอนนะครับ แล้วก็หัวเทียนผมเปลี่ยนให้สี่หัวนะครับหัวเทียนนะครับ หัวเทียนเปลี่ยนให้สี่หัวแล้วก็พร้อมกรองเบนซินนะครับลูกค้าแจ้งว่ามีอาการสะดุดด้วยนะครับเท่าที่ผมลองทำแอร์เสร็จก็ไม่มีอาการสะดุดให้เห็นนะครับก็เลยแก้แค่นี้ไปก่อนนะครับเรื่องอาการสะดุดนะครับ เรื่องอาการสะดุดนะครับอาการสะดุดก็ทำระบบน้ำมันนะครับเพราะคันนี้รถใช้แก๊สสองระบบนะ แล้วก็จะมีตัวปรับอุณหภูมิแอร์ที่เขาเคยแปลงมาแล้วนะครับเขาใช้เออ เขาเรียกว่า thermo หางหนูหรือเออเป็นขดลวดเนี้ยเขาเรียกว่า thermo หางหนูตัดไม่ค่อยแม่นยำแล้วก็อีกอย่าง ไม่ค่อย work นะครับก็เลยแปลงนะครับตัดไม่ค่อยแม่นยำเท่าที่ผมลองมานะเนี่ยอันเนี้ยบางทีก็ทำแล้วก็หายไปพักนึงแล้วกว่ามันจะเย็นขึ้นมานะครับความเย็นไม่ต่อเนื่องนะครับความเย็นเอาไม่ต่อเนื่องนะครับไอตัวปรับอุณหภูมิหางหนูเนี่ยเขาแค่แหย่เข้าไปนะครับถ้ามันเป็นไฟฟ้าผมจะฝังไว้ในตู้เลยนะครับผม พร้อม ยกเลิกกล่องมันไปเลยนะครับจะได้จบปัญหากันไปจะได้กล่องมีปัญหาไหมคอมไอตัวปรับอุณหภูมิตัดตัดต่อต่อไหมอะไรเงี้ยครับผมผมทำให้ลูกค้าไปหลายคันแล้วนะครับแล้วก็จะมีคอมแอร์นะครับคอมพิวเซอร์นะครับคอมแอร์ที่ลูกค้าหามาเองผมก็จัดเปลี่ยนให้ เออลูกค้าเอามาให้ผมอยู่ประมาณสองตัวมั้งครับผมหา กำลังคอมอัดที่ดีที่สุดนะครับ ที่ใส่ไปให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าที่เอาของมาเองนะครับ แค่คอมแอร์อย่างเดียวนะครับ นอกนั้นผมหาซื้อเปลี่ยนให้หมดนะครับ แล้วก็จะมี dryer สายน้ำยาแอร์นะครับ สายน้ำยาแอร์สองเส้นนะครับ สายน้ำยาแอร์สองเส้นนะครับ สายน้ำยาแอร์เส้นใหญ่นะครับ ที่จะคิดลูกค้านะครับ พร้อม dryer แล้วก็หัว fitting ย้ำสายอีก ฝั่งนึงนะครับผม แล้วก็รายการที่ซ่อมก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีรีเลย์หน้าคลัตช์คอมแอร์อีกหนึ่งตัวนะครับรีเลย์ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะมีรีเลย์อีกหนึ่งตัวรีเลย์หน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ตัวเก่าผมไม่รู้ว่าวางทิ้งไว้ไหนนะครับรีเลย์ผมเปลี่ยนให้อีกหนึ่งตัวนะครับ รีเลย์หน้าคลัตช์คอมแอร์อันนี้คือรีเลย์หน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ จะมีรีเลย์หน้าคลัตช์คอมแอร์กับรีเลย์พัดลมนะครับ เท่าที่ผมลองรีเลย์ก็ไม่ค่อยจะดีนะครับผมรีเลย์หน้าคลัตช์คอมแอร์ก็เปลี่ยนให้ไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีกล่องหน่วงหน้าคลัตช์คอมแอร์อีกหนึ่งใบนะครับ ผมซ่อนไว้อยู่ที่ในรถละนะครับ กล่องหน่วงซ่อนไว้อยู่ใต้ขานะครับ ฝั่งคนขับนะครับดีเอ่อกล่องหน่วงผมเคยรีวิวไว้รู้แล้วนะครับกล่องหน่วงกับอีกหนึ่งใบนะครับอย่างอื่นก็เช็คอาการนู่นนี่นั่นให้นะครับ อันไหนไม่ดีก็แก้ไขกันไปนะครับ ผมก็พยายามแก้ไขดูพวกความร้อนอะไรต่างๆ ดูตัวปรับอุณหภูมิว่าตัดต่อดีไหมอันไหนสมควรเปลี่ยนอันไหนไม่สมควรอันไหน เอาไปใช้แล้วมันต้องดี เอาไปใช้แล้วเครื่องต้องเดินเบาให้ได้ เครื่องต้องเดินเบาให้นิ่งได้ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะลงมา หก องศาแล้วนะครับ หก องศาความเย็นอยู่ในห้องโดยสารนะครับ โอ้ อันนี้มาดูความร้อนนะครับ ความร้อนที่เนี้ยแดดเนี้ยนะครับ สี่สิบหก องศานะครับ แดดแดดอาการร้อนๆเนี้ย นะครับ แล้วก็เวลาตอนนี้ก็ สิบโมงนะครับ เวลาตอนนี้ สิบโมงแดดร้อนๆเลยนะครับ ความเย็นได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ความเย็นถือว่าโอเคแล้ว ผมได้ไปลองขับก็ไม่มีอาการสะดุดนะครับนะครับคันนี้ คันนี้เท่าที่ผมไปลองขับก็ไม่มีอาการสะดุดให้เห็นนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในรถกันว่ามันเป็นยังไง ภายในรถก็ไม่มีอะไร มันก็เย็นๆฉ่ำๆนะครับ ตัวปรับอุณหภูมิอย่างที่ผมบอกนะครับ ของผมจะอยู่แบบตรงนี้นะครับ อยู่ใต้ตรงสวิตช์แก๊สเนี่ยเนี่ยปรับเอาได้เลยนะครับ จะให้ ตัดเร็วก็จะหมุนมาฝั่งซ้ายนะครับ จะให้ตัด คอมแอร์ไม่ตัดเลย หรือว่าจะให้ตัดนานหรือจะให้เย็นฉ่ำๆก็ หมุนมาฝั่งขวานะครับ คอมแอร์ก็จะได้ตัดดีนะครับ คอมแอร์ก็จะได้ตัดคอมเพรสเซอร์จะได้ตัดอยู่ที่เราปรับอุณหภูมิเอาเลยนะครับ อันนี้มาดูเอ่อที่ผมจับกิโลตั้งแต่เติมแก๊สไป เจ็ดสิบแปด กิโลก็ยังไม่เจออาการสะดุด นะครับ เจอแต่อาการที่เอ่อเวลาที่ติดไฟแดงเนี่ยบางทีคอมแอร์ คอมแอร์ทำปุ๊บกระชากดับปั๊บเนี่ยอาการเนี้ยที่ผมเคยเจอเจอนะ แล้วก็หลังจากที่ใส่กล่องหน่วงนะครับ หลังจากที่ใส่กล่องหน่วงหน่วงให้หน้าคลัตช์คอมแอร์ให้มัน เอ่อให้มันช้านิดนึงให้รอบมันดีดขึ้นไปก่อนนะครับแล้วคอมแอร์ทำตามอีกทีก็ไม่มีอาการที่คอมแอร์ ทำปุ๊บแล้วก็ชากดับไม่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 มีอีกเลยนะครับก็เท่าที่ผมใส่กล่องหน่วงนะครับแล้วก็ไปลองเติมแก๊สสามร้อยแล้วก็วิ่งไป แล้วก็จับกิโลดูเนี่ย จับกิโลดูคุณเอาดูเอานะครับ เจ็ดสิบแปดกิโลนะครับ ผมวิ่งกลับไปทำงานสักรอบนึงนะครับจะได้ชัวร์จะได้บอกลูกค้าถูกว่าอาการที่พี่บอกมานะว่ามันมีอาการสะดุดสะดุดยังไงผมก็ยังไม่เคยเจอนะครับยังไม่เจอเอาพูดง่ายๆยังไม่เจออาการสะดุด นะครับก็ก็มีแค่อาการที่ มีแค่อาการที่เอ่อเปิดแอร์ปุ๊บกระชากดับปั๊บเนี่ยอาการเดียวนะครับที่ผมเจอนะ อาการเดียว นะครับอาการเดียวเนี่ย วิ่งไปเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดกิโลนะครับก็ไม่มีอาการอะไร นะครับ เจ็ดสิบแปดกิโลก็ไม่มีอาการอะไรรถก็วิ่งลื่นวิ่งดีนะครับมีอย่างเดียวมันก็วิ่งดีวิ่งลื่นก็กินน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรแค่นั้นเองนะครับ ความเย็นนะครับความเย็นก็จะได้หกองศานะครับ ความร้อน อยู่รอบตัวนะครับความร้อนความร้อนนะครับอุณหภูมิร้อน สี่สิบ สี่สิบห้าองศานะถือว่าร้อนนะครับแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ ก็ตัวปรับอุณหภูมิที่ผมเคยบอกนะครับผมก็ต้องรื้อแกะฝังตู้ไอ้ฝังตัวปรับอุณหภูมิที่อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็โยงสายเอามาไว้ตรงนี้ ลูกค้าจะได้ ปรับ อุณหภูมิง่ายๆกันนะครับ ผมทำให้ลูกค้า นึกถึงตอนที่เราใช้งานจริง นะครับ นึกถึงตอนที่เราใช้งานจริงนึกถึงตอนที่เรา เอ่อขับรถนะครับอยากปรับอุณหภูมินะครับก็ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงคอมแอร์ตัดต่อรถมีสะดุดไหมอะไรไหมก็นั่นก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมต้องลองให้ชัวร์ จะได้ มั่นใจว่าส่งลูกค้าแล้วไม่มีปัญหาเรื่องรอบเดินเบานะครับ โอเคนะครับเท่าที่ผมลองก็ไม่มีอะไรนะครับ รถอายุเยอะขนาดนี้แล้วถ้าเดินเบาได้ขนาดนี้แล้วก็ถือว่าโอเคครับยาวๆก็ไม่มีอะไร นะครับผม แวคคัมลูกค้าเคยติดตั้งมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ลูกค้าเคยติดตั้งมาแล้วแวคคัมผมก็พยายามแก้ไขให้มันดีที่สุดนะครับ เอ่องบค่าใช้จ่ายจะได้น้อยมากที่สุดอันไหนดีก็บอกว่าดีอันไหนเสียก็ต้องแก้เปลี่ยนกันไปนะครับ ทำตามหน้างานนะครับ จะได้แก้กันให้ตรงจุดจะได้รถจะได้ขับดีจะได้ให้สมบูรณ์ได้มากที่สุดนะครับผม โอเคครับ รายการที่ซ่อมที่ทำระบบแอร์ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ รีเลย์ตัวเก่าผมไม่รู้ทิ้งไว้ไหนนะครับ ก็ดูในรถกันเอานะครับ รีเลย์ที่ผมเปลี่ยนให้ลูกค้าไปนะครับ รายการที่ซ่อมหรือทำระบบแอร์หรือเช็คระบบไฟต่างๆ เกี่ยวกับรอบเดินเบาด้วยนะครับ กล่องหน่วงผมซ่อนไว้ในรถนะครับ ลูกค้าแกะดูได้เลยนะครับ กล่องหน่วงผมจะซ่อนอยู่ข้างในนี้ ถ้าแกะออกมาพลาสติกชิ้นนี้ออกมาจะมองเห็นกล่องหน่วงหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ แล้วก็จะมีเสียงรีเลย์ดัง ขณะที่ช่วงคอมแอร์ตัดต่อ นั่นคือหน้าคลัตช์คอมแอร์นั่นคือรีเลย์ของหน้าคลัตช์คอมแอร์ไอ้กล่องหน่วงนะครับผม โอเคครับ รายการที่ซ่อมก็มีประมาณนี้นะครับผม ใครที่อยากสนใจทำรถ หรือ เอ่อ รถไม่ได้ใช้เอามาจอดทิ้งไว้ให้ผมดูแลได้นะครับ วันไหนว่างก็ เอ่อ มาเอารถวันไหนเสร็จก็ค่อยคุยรายละเอียด วันไหน เอ่อ จะทำอะไรก็คุยกันหน้างาน หรือว่าผมจะส่งวิดีโอให้ดูอย่างเงี้ยนะครับ จะได้รู้ปัญหาที่แท้จริงลึกๆว่ารถคุณเป็นอะไรกันบ้างนะครับผม ไม่ใช่ว่า เอ่อ ช่าง ผมทำแอร์อย่างเดียว ทำแอร์อย่างเดียวได้ แต่คุณต้องดูอุปกรณ์ในรถทำแอร์เข้าไปแล้วนะครับ ว่าอันไหนดีไม่ดี อันไหนเสียไม่เสีย รถคุณเดินเบาได้ไหม ขนาดทำแอร์เสร็จ บางคันทำแอร์เสร็จอะไรเสร็จเดินเบาไม่ได้นะ เปิดแอร์ดับปั๊บ เปิดแอร์ดับปั๊บ อย่างเงี้ย แล้วมันจะจบได้สมบูรณ์ ได้ไหมนะครับผม ฝากกันเอาไว้ ใครสนใจทำรถก็โทรสอบถามผมมานะครับผม ทักแชท ไอ ดี ไลน์ จบเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือคลิปวิดีโอสุดท้ายที่จะส่งลูกค้านะครับ ก็ดูภาพเคลื่อนไหวกันเอานะครับผม เอ่อ ภาพเคลื่อนไหวตอนที่ทำก็ ไม่ได้อัดวิดีโอไว้ ก็ดูภาพเคลื่อนไหวกันเอานะครับ รายการที่ซ่อมของใหม่นะครับ ก็ต้องรื้อแผง ต่างๆนานา เช็คนู่นเช็คนี่นะครับ เช็คตู้แอร์ เช็คหลายๆอย่างนะครับ คอมแอร์ แผงแอร์นะครับ ถอดรื้อ